จะย่อยไม่ได้
ผู้ชมครับก่อนจะไปบ้านนู้นเจอตะเพียนลอยครับไม่รู้เกิดอาการอะไรนะครับ
จะย่อยไม่ได้ เรียบร้อย หูใหญ่มาก ก่อนจะไป
กับข้าวกับข้าว
เฮ้ยสัน
ไม่ดราม่านะครับ
แล้วมันจะมีฝูงปะเนี่ย
อันนี้คือน็อกน้ำก็เกิดอาการเย็นมาน็อกน้ำครับได้กับข้าววันนี้นะครับนะ
หูใหญ่มาก
คือไม่ดราม่านะครับผู้ชมวันนี้คือวิถีชีวิตแบบชาวบ้านนะครับก็คือผมเจอแบบนี้บ่อยอาจจะเจอปลาดุกปลาตะเพียนปลาอะไรครับผู้ชมได้กับข้าวมื้อหนึ่งครับเอ้ปลา
โชว์ไซส์หน่อย เล่นซะ
ผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองเดินดูนะครับช่วงนี้นะครับอากาศเย็นปลาตามคลองตามแม่น้ำปลาตามบึงตามบ่อจะเกิดอาการ ขาดออกซิเจนน้ำนะครับ มันจะลอยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเดินดู
ทำไมไม่เจอนี่วะปลานินอะวะ
ปลานิลไม่โอ้ปลานิลไม่ค่อยจะลอยลอยแต่ไม่ต้องไปลอยแบบบ่อที่มันไม่มีการน้ำถ่ายเทอย่างคลองเนี่ยอาจจะลอยจะน้อยมากนะครับส่วนมากจะไปลอยพวกบ่อที่มันปิดก็คือมันจะลอยทุกบ่อ
อ๋อปลานินมันเก่งเหรอ กำลังกำลังจะไปอีกบ้านหนึ่งใช่ปะแล้วก็เจอปลาพอดีเลย
อืม นี่จะปลาพอดีนะครับ
คือเวลามันเกิดขึ้นไวมาก
ใช่ อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินดูอีกพักหนึ่งนะครับเผื่อเจอไซส์ใหญ่
ฝาลูกบอกได้กินฝาแล้ว
มา อ่า เอาไปครับเอาไปทำกับข้าวดีกว่าอ่า
โหทำปลาโคตรชิวเลยวะ
ถือว่าบรรยากาศ
ทำริมถนน
อ้าวท่านผู้ชมเนี่ย ปลาเราหามาได้ด้วยการใช้ฉมวก ได้กับข้าวจานหนึ่งเลยอ่ะ วันนี้
ได้กับได้เวลาทำกับข้าวแล้ว
ใช่วันนี้เราก็
เย็นแล้ว
ไม่ได้ไปไหนเก็บกวาดพื้นที่ก็เลยเอาปลาพวกนี้มาทำต้มยำ
โอ้ยเนื้อสดๆเลยวะ
สดๆเลยอ่ะท่านผู้ชม
เพิ่งได้มาเมื่อตอนเที่ยงบ่ายๆนี่เองนะ
ใช่ ได้กับข้าวจานหนึ่งอ่ะ <laughs> โชคดีไปท่านผู้ชม
เดี๋ยวไม่ดูเดี๋ยวว่าทำเมนูอะไรยังไม่บอก
ใช่
ไปปะ
อืมท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตทำปลาก่อนนะครับ ชิวๆปลาซิวบานเลยปลาซิวบาน
ไปค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมนี่ ปลาที่เราได้มาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นครัวจำเป็นนะครับครัวแค่ชั่วคราวนะครับ รอตรงนู้นนะครับยังไม่เสร็จนู่นเดี๋ยวอีกสักสองสามวันเนี่ยจะเริ่มเอาทรายเข้าแล้วก็เทคงเทคานวิ่งอะไรให้เสร็จนะครับนี่ครับท่านผู้ชมนี่
<laughs>
วันนี้นะครับ ปลามิสเตอร์สันก็ได้มาฟรีๆ <laughs> ก็เป็นกับข้าวมื้อหนึ่งนะครับก็กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน <laughs> วันนี้เป็นพ่อครัววันหนึ่ง ก็ไม่เป็นพ่อครัวหรอกก็โชว์นิดนึง
ปรุงแค่แป๊บๆแต่เดี๋ยวภรรยาไปปรุงปรับแต่งให้
อืมใช่ ใช่ใช่เนี่ยไฟลมแรงโอ้โหคลาสสิกมากท่านผู้ชม
ให้รู้ว่าเราไกด์เราหาปลามาวะเนอะบางทีเราเอามาทำกับข้าวทำเมนูอย่างเงี้ยนะ signature ของเราวันนี้คือ ปลาตะเพียนเท่านั้น
ปลาตะเพียนหางแดง
ปลากระป๋องมีไว้ทำไมเนี่ย
ต้มยำปลาป่องคือตัวนี้ก็ มาอยู่ณบ้านถ้ำเสือถ้าไม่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 ทำน้องน้องก็จะไปตุ๋ยที่อื่นนะครับเราก็เลยจับซ่ามาทำเมนู <laughs> ขำๆก็คือมันเป็นวัฏจักรของการหาปลาครับอย่าดราม่าเลยท่านผู้ชม
ดูด้วยกันเลย
ชั่วคราวชั่วคราวท่านผู้ชมคือชิวๆแล้วท่านผู้ชมดูดิโอ้โหบรรยากาศชิวๆ feeling มาก นะ
พระอาทิตย์กำลังตก
มีเห็ดด้วยวันนี้ ชิวๆไม่ได้ออกไปไหนครับช่วงนี้เอาครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้ก็สไตล์มิสเตอร์สันก็หาปลามาด้วยพอหาปลามาเสร็จแล้วก็มาทำกับข้าวรังสรรค์เมนูแบบบ้านๆท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนี่คือวิถีชีวิตแบบชาวบ้านของแท้เลย <laughs> อย่างวันเนี้ยไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายเราไปเจอน้องเขากำลังว่ายขาดออกซิเจนอยู่เราก็ต้องช่วยน้องหน่อยทำการกับข้าวเมนูนี้
สดๆเลยอ่ะ
<laughs> ช่วยน้องในการตุ้ยน้ำเดือดแล้ว
ก็ดีกว่าเราไปซื้ออะเนาะ
ใช่เดี๋ยวไปซื้อ ก็คือมัน
เพราะเดี๋ยวว่าใส่ในนี่ก่อนเครื่องต้มยำก่อน
มันเป็นวัฏจักรอ่ะ
เออนั้นก็ได้
ขอแกะขนอก่อน
คนอใส่เลยก็ได้ใส่เลยก็ได้
ใส่เราอันนึงเลยนะ
อืม ใส่คนอ แล้วก็ใส่
นี่ใส่ร้อนแรงเครื่องต้มยำ
เครื่องต้มยำ ว้าย ตกตกกระใจ
ใส่หมดเลยนะ หอมมากเลย
อืมใส่ปุ๊บหอมปั๊บ
ใส่ปุ๊บหอมปั๊บเลยจริงๆหอมปั๊บหอมปุ๊บหอมปั๊บแล้วมีท่านผู้ชมหลายๆคนบอกว่าทำไมตาพี่สันถึงแดงหน้าพี่สันเหมือนเหมือนแดงเหมือนว่าคน
หอมใส่ปุ๊บหอมปั๊บ คนเมา
ติด ติดผลเมาแล้วก็ติดสายเขียวไม่ใช่เลยครับมันมันเป็นอย่างนี้คือผมร่างกายผมเนื่องจากว่าท่านผู้ชมผมออกงมกุ้งตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสี่บางทีเรากลับพักผ่อนน้อยพูดง่ายๆ
อ่ะพักผ่อนน้อย
ไหนจะลูกเลิกอีกอะไรอีกนะครับพักผ่อนน้อยจริงๆก็คือหลายท่านก็จะบอกว่าพี่สันเมาแล้วผมโดนแดดตรงเนี้ยคือมันจะแดงเฉพาะตรงนี้มันเป็นยังไงยังไง อ่ะยังไงต่อเดือดแล้ว เดือดแล้วใส่เห็ดได้ไหม อ่าครับท่านผู้ชม เดือดแล้วนะครับเดือดแบบปบปบปุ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 บเลยเราจะใส่เนื้อปลาครับ ฟับเข้าให้ นะครับ แล้วก็ฟับเข้าให้ <laughs> ปลาตัวเดียวแทบจะใส่ไม่พอ ห้ามคนนะครับแล้วก็รอพักเนื้อเขาเดือดแล้วก็ปรุงอีกทีนึงครับแล้วก็มีใส่เห็ดใส่เห็ดใส่ ผักชีฝรั่งเพื่อความหอมท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเขาเดือดอีกทีนะครับ เอาครับท่านผู้ชมมาคั่วพริกกันเพื่อความหอม
ระหว่างรอเนาะ
ระหว่างรอ ใส่น้ำมันไปหน่อยเดียวพอ
นิดนึงสัน
นิดนึงฮะ พริกจะหอมไม่หอมอยู่ที่นี่นะครับ
แม่จ๋าแม่จ๋าแล้วลูก
พอแล้วนะเดี๋ยวเผ็ด
พอแล้วสัน
ชิลๆมากเลยผมชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยครับโหถ้าไปต่างจังหวัดนะ มีบ้านอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยใครไปทำงานกรุงเทพหรือไปทางงานเมืองนอกเนี่ยผมว่าคิดถึงวิถีชีวิตแบบชาวบ้านเลยทำข้าวพ่อแม่เนี่ย ยิ่งเทศกาลปีใหม่นะหรือว่าเทศกาลสงกรานต์นะผมเชื่อได้หลายคนแบบนึกถึงภาพบรรยากาศงั้นไปหาวิทย์ปลาตามคันนาไปหาวิทย์ปลาตามบ่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่สนุกมากพอเย็นกลับมามาตั้งวงโอ้โหกินของหวานกันอีกท่านผู้ชมว่ามันเป็นความสุขที่เมื่อก่อนนะสมัยก่อนย้อนไปเมื่อประมาณห้าปีสิบปีที่แล้วอ่ะคือผมอ่ะ บ้านอยู่ปทุมธานีใช่ป่ะมันจะมีช่วงฤดูกาลปีใหม่เนี่ยผมจะไปหาปลาเซนยุทธยากันก่อนจะปีใหม่วันของวันนะก็ไปหากันเสร็จแล้วใช่ไหมพออีกวันหนึ่งถึงปีใหม่เนี่ยเราจะล้อมวงทำปลาที่เราไปหาได้แล้วมานั่งกินปีใหม่กันโหมันเป็นโคตรความสุขเลยแต่สมัยนี้มันเริ่มหายไปแต่ผมก็พยายามจะทำให้มันกลับมาเหมือนเดิม
ต่างคนต่างมีหน้าที่การงาน
ใช่ อืมกินแล้วบอกแล้วครับ <coughs> ท่านผู้ชมครับนี่เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วครับอื้อหือกลิ่นเครื่องเทศกลิ่นต้มยำนี่หอมขึ้นมาแล้วครับขนาดยังไม่ปรุงนะถ้าปรุงมันจะเด็ดขนาดไหนนะครับและปรุงเสร็จแล้วมานั่งกินกับครอบครัวนะครับบรรยากาศแบบ feeling ชิลๆเลยมาเดี๋ยวพริกไหม้
เห็นไหมเนี่ย <coughs> ปิดเลยสันอุ้ยกระเด็น
ปิดไฟแล้วนะ ลืม ท่านผู้ชม
ปิดเลยแล้วเดี๋ยวเราใส่เห็ดก่อนก็ได้
อ่าเดี๋ยวใส่เห็ดก่อนนะ
มันเดือดแล้วเดี๋ยวมันจะเละเกินไป
ขออนุญาตนะครับใส่เห็ดใส่รสอ่าใส่โอ้โหเห็ดเยอะมากเลยเอาไปผัดไว้ไปผัดหน่อยนะนี่นะครับหอมไม่หอมมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ อือหือพอแล้วนะ
พอแล้วก็ได้สันพอแล้วก็ได้ อืม
เก็บไว้ผัดผมชอบกินผัดกับใส่หมูสับท่านผู้ชม
หวานหวาน
เอาดีคนเลยนะติดพริกนิดนึงอร่อยอร่อย
อืมกดกดไปหน่อยกดกดไปหน่อย ไม่ต้องใส่อยู่ดีไม่เป็นไร
อืมใช่นะครับท่านผู้ชมระหว่างรอนี้เดือดขออนุญาตตักพริกขึ้นมา
ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะทุกคนก็คอมเมนต์ให้ให้กำลังใจเรามาก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะได้มีกำลังใจเดินทางทำคลิปทำแบบนี้ต่อทำแบบเมนูอาหารให้ทุกคนได้ดูเนาะ
ใช่นี่ก็เริ่มเดือดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะปล่อยเดือดพักหนึ่งขออนุญาตครอบก่อน นะครับเพื่อให้มันไวขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
นี่ยังไม่พออีกเหรอ
<laughs> ท่านผู้ชมก็มีมาก
เบาแก๊สหน่อยเบาแก๊สหน่อย
ก็เดี๋ยว มาดูอีกทีก็ตอนปรุงนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม มาหั่นน้ำนัวของเราครับที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำมะนาวน้ำน้ำน้ำมะนาวนัว
หั่นข้างในในอุ้ยหั่นดีๆน้ำออกมาแล้วสัน
อืม คนแรงเยอะหั่นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยหั่นโอ้โหหั่นข้างในหน่อยเนื้อเนื้อหายหมดแล้ว
อืม มันก็เป็นน้ำอยู่ดี
น้ำมันออกหมดสันเลย
ก็บอกแล้วคนคน
ช่วยด้วย
คนแรงเยอะมาหั่นท่านผู้ชม
หมดแล้วน้ำมะนาว
เนี่ยแหละคือวิถีชีวิตแบบจริงๆนะครับเนี่ยแหละมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละว่าคนคนที่แรงเยอะมาหั่นมะนาว พอแล้วพอแล้วหั่นเดี๋ยวให้ภรรยาผมหั่นดีกว่า
โอเค
อืมหั่นโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
โอ้ดูสันหั่นเมื่อกี้โอ้โห หั่นเราต้องหั่นจากเปลือกไปก่อนไม่งั้นบีบงั้นก็ไม่ออกเลยเนื้อเนื้อมันหนา
อืมเห็นไหม ท่านผู้ชมเนี่ยแหละคือชีวิตที่แท้จริงของครอบครัว ก็ก็ต้องมีมีเนี้ยเนียนกันบ้างนะครับก็บอกแล้วว่าเนี่ยแหละคือชีวิตที่แท้จริงแบบวิถีชาวบ้าน
มันไม่ได้ไงหั่นโอ้โห
ใช่ไหม ถ้าเรื่องตกปลาเนี่ยผมไม่ยอมนะเรื่องทำกับข้าวยอมเขา
ปลาเสร็จแล้วมาสันมา
อ่ะท่านผู้ชมมา ที่ขาดไม่ได้เลยในคันนี้
เอาสันไม่บีบเองอะ
บีบเลยก็บีบเลย
สันบีบเลย
โชว์ท่านผู้ชมไหมบีบไป
มันต้องไม่มะนาวมั่งที่หลัง
อ๋อที่หลังอ่ะ
ป้าเดี๋ยวเราไปรอเดือดแล้วไปดีป่ะ
จัดจานเลยดีกว่า
ไป
เอาครับท่านผู้ชมมา ปรุงมะนาวกัน ท่านผู้ชมว่ามะนาวนี่มีความเปรี้ยวนะครับอื้อหือ อ้าว สองซี่พอนะ เอาแบบพอดีพอดีพอดีพอเดี๋ยวค่อยแต่งเติมมาเพราะเรากินข้าว เราไม่ได้กินของหวานวันนี้ไม่มีจวดๆ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม อือหือ อือหือ นี่มา นี่ ของเด็ดอยู่ที่นี่ นะครับ
เฮ้ยไม่ต้องใส่หมดนะสัน
อ๋อไม่ใช่หมดละอืมเกือบละเกือบละ
อืม มันจะขมไปหน่อย
อืมครับผม โอ้กลิ่นหอมเลยพอใส่พริกเข้าไปอ่ะ อ่ะ มาโรยโรยอะไรอีกอะโรยตอนนั้นนะนะ
ได้ไงผักเลยผักเลย
โอ้ยหอมมากเลยผักเนี้ย พอท่านผู้ชมเดี๋ยวไปจัดจานนี่ครับผม
อุ้ยมันเอาเข้าหน้ากบ
และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับเมนูบ้านๆสไตล์มิสเตอร์สันนะครับนี่ร้อนๆนะครับต้มยำปลาตะเพียนขาวนะครับเนี่ยลูกผมว้าวเลยเป็นไง
ร้อนๆเลยอะวะ
ท่านผู้ชมครับนี่เลย ซดน้ำก่อนดีกว่า โหดูดิท่านผู้ชม
อืม
เมนูบ้านๆอาหารบ้านๆ
ซดน้ำก่อนซดน้ำก่อนซดน้ำก่อน
ซดน้ำต้องข้าวด้วย โอ้โห
เป็นไงก็บอกแล้ว
เข้าเลยหอมมันด้วยเนื้อปลาหวานเลยกินปลาหวานเลย
ดูดูคนปรุงด้วย
ดูดิ ขาวๆเลยดูดิ ท่านผู้ชม
ดูคนปรุงด้วยดูด้วยใคร
อือ นี่เนื้อปลาขาว
อือหือ สดสดเด้งเด้ง
ละลายเลยนิ่มๆละลายแบบจวดๆเลยอ่ะ โอ้โหดูดิโอ้โหดูดิ ท่านผู้ชมดูดิ ขนาดปลานี่เราไม่ได้นั่นนะครับไม่ได้ ไม่ได้บั้งเลยนะแต่ปลาตะเพียนนะเขาจะบอกก้างเยอะแต่สำหรับผมอ่ะผมกินได้ผมชอบ ท่านผู้ชมขาวๆเลยอือหือ มีเสียงนกด้วย บรรยากาศแบบสวยๆมากเลยลิง
อือหือ ใครไม่ชอบเราชอบไง
อืม
ก้างเยอะแต่ว่าเราชอบ
มันนุ่มมากเลยอะทำไมมันนุ่มอย่างเงี้ย
มันสดไงสัน
นุ่มอย่างนี้เลยอ่ะ
อืมมันสดไงความที่มันสดอ่ะ เราได้มาตอนบ่ายกว่าดิทำก็มืดแล้วเกือบเย็นหกโมง
อืม
ทำตอนหกโมง
อืมก็เหมือนเจลลี่เลย
อืมอร่อยกินทีครั้งไม่เคยเบื่อใช่ปะ
อือหือ มันเบื่อ
ไงก็คืออร่อยตลอด
อร่อยมากคุณผู้ชม อืม
อืมไหนว่าซดน้ำเพียวๆดิ
อือหืออร่อยปะดูดิ
ซดน้ำเพียวๆดิมันเป็นยังไง เผ็ดไหมสันเผ็ดไหม
เผ็ดได้อยู่
นั่นก็กลัวสำลักเหมือนกันว่ะอย่าเลยเพราะสันเป็นกรดไหลย้อนด้วย
อืม ท่านผู้ชมดูดิลูกหลาน จบๆเลยอร่อยปะแซ่บหลายแซ่บบ่
บอ
<laughs> ท่านผู้ชมเห็ด โอ้โหบรรยากาศ มีนกร้อง
นกร้อง ว้าว ร้อน
อืม ทำไมอร่อยจังเลยอ่ะถ้าเป็นกุ้งอร่อยมากเลยนะ
อร่อยไหม
อืมท่านผู้ชม อร่อยมาก อืม อืม ครับผม คือมื้อนี้เด็ดมากเลยนะครับ เอาครับท่านผู้ชมขอสักคำหนึ่งเดี๋ยวผมขอตัวไปกินกับภรรยาก่อนนะครับกับลูกๆก่อน อืม หนังมันกรึบมากเลย
อืม สดด้วยไง
อืม ครับผู้ชมครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องด้วยนะครับใครดูตอนไหนคงหิวน่าดูนะครับมายั่วกันนะครับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบรรยากาศชิวๆมากท่านผู้ชม ชิลมากๆเลย